เข้า
นั่นคนไม่ชอบ
ออก6เยี่ยมประสูเตรียมตัวนะคะเข้า ออก7
ไม่พี่ตุ้มชอบ
เข้า ออก8เข้า ออก9เป็นยังไงเทกระบี่
พี่ส่งต่อเลย
ถามตรงตาบอกจะชอบหมอ
อ่ะ ทีนี้นะคะ
เลยทำไม่ค่อยรอดเลยหลังๆก็จะหัวเราะไง
ประสุ เตรียมนะคะเซตถัดไป เซตถัดไปนะคะ
อ้าวแล้วไม่ให้พี่ทำพี่มั่ง
ให้พี่ทำเซตถัดไปนะคะอาจารย์มีเยอะแยะมากมายเห็นไหมคะจำได้ไหมคะที่เปิดเชิงกราน พอเราเปิดเชิงกราน ดึง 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 ท่านักรบวันพลิกจากมา
หงายหลังแน่
เข้าใจไหมคะ ใช่ไหมคะใช้กล้ามเนื้อเชิงกราน control บอลให้ได้
หงายหลังแน่
นี่ดีกับคุณตุ้งมากดีกับไอ้รังไข่อะมาผสม
รังไข่ที่ไหนอ่ะหมดแล้วอ่ะรังไข่อ่ะ
อ่ะโอเค เก่งมากเลยนะคะทำได้อ่ะประสูแรงบอลจะดึงแกงแกตัวเบา
ใช่ มันจะเด้งอ่ะพี่ทำไม่ได้อ่ะ
ก็บอลมันสูงไงว่าพี่
มันสูงไง
ถ้าพี่ทำไม่ได้แล้วพี่ฝึกได้พี่จะเยี่ยมเลย
ใช่มันเด้งพี่ไงเห็นไหม
มันเด้ง
มันเด้งพี่ถอยหลังไง
เพราะว่าลูกบอลแกใหญ่ไปสำหรับพี่อ่ะ
ใหญ่ไปไงมันสูงด้วย สูงไม่เป็นไรมันเด้งพี่ไงพี่ control ไม่ได้เลยนี่
ก็ไม่ต้องทำทำขานี้ทำขาอื่น
control ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เนี่ยมันเด้งพี่มาพักเดียวเลยแล้วพี่
ทีละขาละขาทีละข้าง
และถ้าหนึ่งขางอหนึ่งขายืด
เธอไม่มีน้ำหนัก
ถ้าอย่างนี้ได้
เออถ้าอย่างนั้นน่าจะได้
น่าจะได้เนี่ยเห็นไหม
และพี่รู้สึกเป็นไงให้รับรู้ความรู้สึกถึงการเรามีนี่ support เรา
แล้วก็นิ่งดี
วางหน้าผากลงมา เห็นไหมคะ เยี่ยม
เกือบจะยกขาได้
แล้วพี่สุแล้วเอาขาข้างนั้นขึ้นมา
ฉากแล้วนี่ ที่สุดจะ
perfect มากเลยอีก another side
เกือบจะยกขาได้ฉากนึง
เออเออ
มันจะหงายหลังไง
แล้วอ่ะไม่ใช่ฉากแล้วนะ
ใช่ ป้าสุก็วางขานี่ข้างหนึ่งสิคะ
ไม่ไม่ไง ไม่ไงพอได้หรอก
ขาตรง
เพราะป้าสุตัวเล็กไงป้าสุต้องหา option
มันเด้งเราเห็นไหม
อ่ะเห็นไหมถ้าแกใช้บอลลูกเล็กนะแกจะทำได้ดีกว่านี้
แรงมันมากกว่าพี่ไง
ค่ะ
เพราะตัวแกเล็กไง
อาจารย์สั่งลูกบอลมาเมื่อไหร่เนี่ย
อาจารย์สั่งเมื่อวาน
พี่สุกลางขาเลยกลางขาสองข้าง
แต่อาจารย์ไม่รู้นะว่า3 วัน4วันเมื่อไหร่จะถึง
กลางขากลางขา
ค่ะ
ไม่ต้องเอาชิดนะเอาขากลางไว้ก่อนเออ
มันให้สั่งครั้งละแค่5ชิ้น
อ๋อ
เราไม่มีแรงดันมันไงมันใหญ่มากไง
มันมีงบประมาณแค่5ชิ้นอาจารย์ก็เลยสั่ง 5ชิ้นครั้งหนึ่ง 2ชิ้นครั้ง
เนี่ยมันจะหงายหลัง ทำไม่ได้
อ๋อ
หนึ่ง
โอเค
เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมาไม่พร้อมกัน
แต่สองชิ้นสั่งก่อนใช่ไหม
สั่งก่อนมันจะมาก่อน
น่าจะได้สองชิ้น
ไม่ได้มันเด้งเรา
เออ
แรงมันมากกว่า
แรงมันมากใช่ไหม
แรงมันมากเด้งพี่เลย
มันไม่เหมาะพิสูจน์ไม่เหมาะกับพิสูจน์
เหรอแล้ว
ไม่เหมาะสำหรับพี่
คุณตาเป็นอะไรคะทำไมถึงและ
ก็รังไข่ไง
ถ้าอาจารย์
รังไข่ไง
สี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 คุณตาปวดท้องอยู่ข้าง
ให้นั่งอย่างนี้ล่ะคะ ถ้านั่งอย่างนี้ล่ะคะลองไหม
ลอง
ลองไหมลองแป๊บหนึ่งลองแป๊บหนึ่งแล้วฟังเสียงร่างกายว่าเราโอเคไหมเขา
คุณตาจะพับท้องไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะเจ็บอยู่ข้าง
ใช่ใช่ ถ้าอย่างนี้ล่ะคะ เยี่ยมไหมคะ
น่าจะได้ อันนี้จะทำไงต่อคะ
ลองกระเด้งไปดิ
เด้งดึงไง
ดึง ดึง
ดึงดีๆขนาดดึง
ดึง
ดึง
นะมันจะไหล
ดึง
ทรงตัวให้ดี
เราอ่ะ
ดึง
ตำแหน่งขาไม่ถูกนะคะตั้งให้ดี
ตั้งฉาก
จำได้ไหมคะตำแหน่งขาแบบนี้
ตั้งฉาก
ออกไปข้างนอกอีกตั้งฉาก
เยี่ยม
โอ้ยมันยัง
ทำ
เยี่ยม
กางได้ไม่ดี
เหมือนขากบไหม
วันนี้เราเล่นบอลไปนะเหนื่อยทำความรู้จักกับเขาไปก็แล้วกัน ใช่ เป็นยังไงบ้าง ไหวไหมคะ
น่าจะพอได้
น่าจะพอได้โอเคจากนั้นเปลี่ยนตำแหน่งมือไปยืนตรงนู้นแล้วเอาหน้าท้องอ่ะ
ลงทำท่านี้
ทิ่มเบาะลงไปแล้วปล่อย
เอามือไว้ตรงไหน
แค่นั้นพอก่อนโอเคผ่านแล้ว
โอเค
โอเคไปยืนตรงนู้น ไปยืนตรงหัวเบาะ ไปยืนตรงหัวเบาะ แล้วเนี่ยเอาหน้าท้องเนี่ย คาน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  นะคะ มา อย่างนั้นเลยจะจัว shoulder stand ใช่ไหม
หมายถึงคล่อมไปนี้ไปเลย
โจนะเดี๋ยว shoulder stand ใช้บอลนะ
คว่ำไปเลยขี่มาเลยอ่ะ
นะ
ขี่เลย
ไม่ได้ขี่แบบ
จำชื่อท่านี้ได้เดี๋ยวพี่
แต่ตรงนี้เลย
shoulder stand นี่ยืนได้ไหลเลย
แบบเอาท้อง
ท้องขี่ใช่
ขี่
ใช่
ขากลางไปใช่ไหม
ขาไม่กลางขาหุบเข้าไปสิ ขาหุบมันเทสตะกแตนอ่ะจินตนาการเหมือนตะกแตน งอเข่า เอาหน้าท้องลง หน้าท้องลง หน้าท้องลงเยี่ยมเยี่ยม ข้างมาเยี่ยมข้างมา
กางขาหน่อยพี่กางขาหนีบมันด้วย
ข้างมา
กางขาหนีบ
กางขาหนีบบอลไว้หน่อย
ไม่เอาไม่ให้ขานี่ค้างเข้ามา คานมาสิมือคานมือมา เยี่ยมเยี่ยมจากนั้นงอเข่า
งอเข่า
งอเข่าให้งอเข่าให้ไปจูบกระบอลสิคะ
งอเข่า
เอาปลายนิ้วเท้างอเข่า
งอ
งอเข่าเอา
ตา
เข่า
ปลายนิ้วเท้าจี้
ไงตาต้องเอาไว้ตรงนี้ไง
ต้องที่ท้องเหรอ
อย่างนั้นไปกิ้งไป one two ทำความรู้จักกับเขาก่อนที่ เจ็บไหมคะ
ไม่
four เยี่ยม five
อ๋ออย่าแปลงแรงใจ
six seven
เดี๋ยวตกบันได
ใช่ใช่เยี่ยมเยี่ยมอย่างนั้นเลยค่ะ
ไม่มันจะได้ทำให้ซีกหลุดไง
ใช่อย่างนั้นเลยค่ะคุณตา
แตก แตกไปเลยใช่ไหม
แตกเลยแตกไปเลยไม่ต้องไปผ่าเลยไง
ทีนี้ ให้คุณตาเดินมาให้ไกลจากที่ว่าหน้าท้อง control บอลจะต้องใช้หน้าขา control บอลแล้วหน้าท้องผ่านแล้วเยี่ยม แม้แล้วทุกความมันจะยากแล้ว เยี่ยม
แล้ว
โอเค
ถอยถอยกลับ
จากนั้นปลายเท้า น่องปลายเท้า
ไปเรื่อย
ขันมา ขันมา ขันมาเยี่ยม สุดยอดเลยจิกปลายเท้ายกไป
ว้าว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 
ว้าวเข้าออกหนึ่งโกงกระดูกสันหลัง โกงกระดูกสันหลังขึ้นไปดันกระดูกสันหลังขึ้นบน
โกงขึ้นไป
ยกขึ้น
ทำเป็นท่าสุนัข
ใช่ใช่ใช่สุนัขแลนม
เขมวท้องแล้วก็เอาหลังขึ้นสูงสูงเออเขมวท้อง
อ่ะสุนัขแลนม เยี่ยม งอเข่าเข้ามาแล้วดันดันดันบอลเข้าหาตัว
งอเขางอเขา
งอเข่าดันบอลเยี่ยมดันบอลเข้าหาตัว ดันสิคะ
เดี๋ยวมือมันกลางอยู่ต้องมือหุบ
มือมันไม่มี
แกเก่งมากเลย
ก่อน
แรง
ไม่มีใครจะทรงตัวได้อย่างเงี้ยอ่ะยากอ่ะโอ้เยี่ยมมากอ่ะเร็วงอโอ้ไปไม่ไหวกลับเลย
อือหือ
อ่ะงออ่ะเยี่ยมมากแกออกหนึ่งไป เข้า โกงมา
บริหารข้างนี้เหรอ
เยี่ยมออกสอง
ว้าว
เข้าออกสามเยี่ยมเข้า ออกสี่เยี่ยมมากเลยเข้าโอ้โห
โอ้ย
ออกห้าโอ้เข้า เยี่ยมเลยทำไป เยี่ยมแต่กระดูกแต่ก้นต้องโด่งกว่านี้นะคะเข่าต้องงอกว่านี้
อ๋อ
โอเคไม่ไหวลงไปพอลงไปเดินถอยหลังอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยทำไป
แล้วเมียมาเพราะอะไรนะ
ทำไปเริ่มแล้วเริ่มแล้วเยี่ยมมากโด่งอีก
ใช่แล้ว
อันนี้มันเล่นนานๆนู้น
โด่งอีกเยี่ยม ป้าพรจะชอบ
ว้ายตาย
เรายังไม่รู้จักกับเขาอ่ะคานกลับไปอ่ะใครจะมาจัว มา เดี๋ยวจะดูจัวนะดูจัวอ่ะ
จัวน่าจะโอเค
น่ะดูจัว
เอาพี่เทมด้วยเขาแอบด้วย
พี่ติ๋มสวัสดีค่ะพี่ติ๋มชอบ
มันลุ้นอยู่ด้วย
เดี๋ยวข้าบอลไง
ติ๋มสวัสดีค่ะ
โอเค
พี่ติ๋มมาแล้วมาแล้ว
อย่างนั้นเลย อย่างนั้น อย่างนั้นโอเค
มาจากที่ทำงานมาถอดเสื้อผ้า
เมื่อคานมาแล้วจิกปลายเท้าลูกจิกปลายเท้าแล้วยกขึ้น ขาห่างไปห่างไปอ่ะยกขึ้นยกขึ้นโด่งสะโพกขึ้น เยี่ยมมากแล้วผลักขาเข้าเอาบอลเข้ามาด้วยเอาปลายเท้าผลักบอลเข้ามาด้วย no no no
อ๋อเข้าใจ
กระโดดกระโดดอย่างที่ตาเมื่อกี้เหยียบเข้า
เขามีแรงไงเขา control บอลได้ไง
เข้า เข้า
ระวังเดี๋ยว
เหมือนพี่เห็นพี่ไม่มีแรงไงบอลมันจะพาพี่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเนี่ย
แม่กลัวจะเป็นอย่างนี้เลย
ตัวไง
นี่ไง จานก็เดี๋ยวทำให้ดู นะคะโอเคพอมาถึงปลายเท้าแล้วเข้าเห็นไหมคะ
อ๋อ
ออกหนึ่ง
อ๋อ
เข้า
อ๋ออ๋ออ๋องอคอ
ออกสอง เข้าออกสาม easy
ใช้ไฟ
นะคะ
ใช้ไฟ
พอเราลงปุ๊บเราก็ดันมือกลับมา
ก็ถีบไงปลายเท้าไงดัน
วางเข่า
ไม่ต้องชินกับมันเล่นสักพัก
ก่อน
เออ
ขยับยัง อ่ะใครจะทำเป็นคนต่อไป
พี่ปอนเนี่ย
มาสูงละ
วันนี้ของพี่พรพี่พรมากเลยอ่ะ
มันหนักอ่ะ มันแรงกว่าพี่อ่ะ
แล้ววันนี้รู้สึกว่าไม่ได้อะไรจริงๆ
เอา ถ้าเกิดดีกันปิด
ก็รอมันมาก่อนนะ
วันนี้ถือว่าไม่เป็นไรนะ
ให้คนอื่นเขาเพราะว่าบอลมันใหญ่กว่าพี่ไงมันไม่
ใช่
น้ำหนักมันไม่ balance กัน
ค่ะ
พี่ทำไม่ได้เดี๋ยวกิ้งเปล่าๆค่อยสั่งอันเล็ก
แล้วอันนี้ 85 เซนถ้าใหญ่เกินนะ อาจารย์สั่งใหม่อาจารย์รับผิดชอบเองประสุไม่ต้องจ่ายครั้งเดียวจบโอเคป้าพรเยี่ยม เดี๋ยวคุณตุ้มนะคะ
อันนี้90เหรอคะ
95
อ๋อ15 เซน
ที่อาจารย์สั่งมา80
85
85ก็ห่างกัน10 เซน
มันมีสองขนาดไม่กี่ขนาดโอ้มีหลาย
10 เซน อุ้ยมีหลายขนาด
อาจารย์ยังไม่
ขนาด
มีตั้งแต่ 50ขึ้นไปถึง200อ่ะ
อาจารย์ อาจารย์ยังไม่ถอด
80 น่าจะของเด็กๆอะไรเงี้ยนะคะ
เออหมันแหละถูกแล้ว
ไม่
คนตัวเล็กเหรอ
คนตัวใหญ่นี่แหละแต่มันใช้คนละลักษณะ
เออ โอเค
อ๋อ
เอาแบบเมื่อกี้
ขึ้นมาเยี่ยม
อ่าใช่เลย
ล่ะ กลับมากระโดดเยี่ยมเยี่ยมนั่นเลยค่ะพรโอเคเยี่ยมวันนี้ handstand เนี่ย handstand
อืม
ดันขึ้นมา
ได้แขนเลย
ดันให้กระดูกสันหลังเป็นตัวไอได้ยิ่งดีใหญ่
โอ้
สันหลังเป็นตัวไอ
ไอ หัวทิ่มหรือหัวอะไรเนี่ยอาจารย์จะให้หัวทิ่มหรือหัวอะไรดี
ถ้ากระดูกสันก็นี่ไง ใช่
อาจจะต้องขึ้นไป
ต้องให้คนอื่นบ้าง
เห็นไหม
อาจารย์
ป้าพร
อาจารย์เนี่ย
3 ครั้งก็เหนื่อยไม่ต้องรอคิวนานงานนี้
ชอบอ่ะ
ชอบไหม อาจารย์สั่งให้แล้วแล้ว
ถูกโฉลกพี่พรเลย
เชื่อจะชอบพี่พรแล้วท้องเธอพี่พรหายหมด
ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ
เขียนเก่งมากเห็นไหมคะนักเรียนขึ้นเก่งแล้วป้าสุก็ต้องหัดขึ้นด้วย
ไม่พี่สุขึ้นได้แต่พี่สุไม่กล้าพี่สุเดี๋ยว
อ่ะ ไม่ตัวใหญ่มันเด้งดึง
ไม่ เพราะถ้า มันอยู่ข้างบน
เยี่ยมมากโอ้โหคุณตุ้งสุดยอดเลย เยี่ยมเยี่ยมนี่ต้องคุณตุ้งนี่ นี่
หัวทิ่มเลย
ไม่ต้องไม่ทิ่มหรอกแรงเด้งดึงของบอลเห็นไหมคะกล้ามเนื้อหน้าท้องหน้าขา control บอลได้ ยกขึ้นเยี่ยม วางลงสุดยอดเลยยกขึ้นอ้าวเหนื่อยใช่ไหมล่ะ
อ๋อยัง
อ๋อเยี่ยมเยี่ยม
คนไม่ชอบคนไม่ชอบ
เก่งจังเลย
นะคะเขาเก่งเขาแข็งแรงมีพื้นฐานโยคะเยี่ยม เยี่ยม <laughs> เดี๋ยวมาสุกร้อน
ลองให้พี่สุ
จากนั้นไล่ลงมานะคะไล่ลงมาไล่ช่วยจับอาสนะได้นะคะ
แม่ลงไม่ท่าเลย
อันนี้คือเรายังไม่เก่ง
แกล้ง
พี่สุพี่สุพี่สุ
แกล้ง
ใครมาใกล้พี่นะพี่กลัวนะ เพราะมันใหญ่กว่าพี่อ่ะเห็นไหมล่ะ
ป้าสุไม่ต้องกลัวป้าสุต้องใช้65
ไม่หรอกพี่
เซนแล้วค่ะ
พี่เล่นกับมันได้นะต่อให้ใหญ่ สนุก
มันเหมาะกับพี่
เออ
ยิ่งใหญ่ยิ่งสนุกแล้วยิ่งใช้พลังเยอะ
ใช่ใช่ พี่สุไม่ต้องกลัว
อ้าวพี่สุเก่งมากเลยนะเยี่ยม เยี่ยมพี่สุพี่สุเก่งมาก
ไม่ใช่แบบนั้นพี่สุเดินไปได้อีก
ว่าอยู่ตรงนี้เอาฟุตบอลอยู่ตรงนี้
อ่ะพี่ต้องเอาลูกบอล
เดินได้อีก
ไม่ถึง
มือไปอีกไง
พี่สุเดินอีก
เอาแค่นี้ก่อน
มือไปอีก มือไม่ถึงกลัว นั่นแหละมือไปอีกเออ
อ่ะใช่ใช่ป้าพอป้าสุอย่างนั้นเลยค่ะ
ไม่กลัวเห็นไหม
สนุกเลยเอาไปเท้าเกี่ยวไว้ค่ะป้าสุ
ไม่ต้องกลัว
ไว้เท้าป้าเท้าเกี่ยวถูก
เออนั่นแหละ
ตกลงพี่สุกลัวอะไรอ่ะ
ต้องค่ะเอาเยี่ยมเลยนี่
เอออย่างนั้นเลย
บอกแล้ว
นี่
ใช่
เก่งมากเลยป้าสุ
ตกแค่นั้นกลัวอะไรอ่ะพี่สุ
ยอดเยี่ยมนะยอดเยี่ยมเลยค่ะป้าสุเรารู้จักกับมันแล้ว
แกเดินสูงกว่านี้อีก พี่สุรู้จักกับมันไม่เกี่ยวกับใหญ่หรอก
เห็นไหมคะดูกล้ามเนื้อหน้าท้องหน้าขา แขนเห็นไหมคะโอ้เก่งอ่ะเก่งมันจะสร้างความยืดหยุ่นให้กล้ามเนื้อเราแม่
ตกนั่นแหละคนทำไม่ได้
เห็นไหมคะ
นับอยู่ในใจ
9
เห็นไหมคะ
10
เออ
ลงได้ลงได้แล้ว
สรุป 85 เซนพี่สุก็ต้องใช้ได้อาจารย์ว่า
ถอยลงมาลงมาลงมา
อาจารย์
ไม่ใหญ่ไป เอาแต่ถ้าแบบ
อันนี้ใหญ่ไปนิดนึงเดี๋ยวไม่แน่อาจจะอันที่
เออใหญ่ไปนิด
อะไร
อาจารย์สั่งมาอาจจะได้
เล็กหน่อย
ได้
อาจ
ให้แก้มือ
ป้าสุชอบไหมล่ะ
จะได้
ใช่
แก้มือ
ได้อันนี้ใหญ่ไป
ชอบ ใหญ่ไปแต่สำหรับคุณตุ้งล่ะ
อันที่สั่งมามันเล็กกว่าไง
คุณตุ้งใหญ่ไหมคะ
ได้นะสำหรับ คุณตุ้ม
คนแข็งแรง
พี่ว่าได้น่าจะได้
อ่ะแต่ถ้าจ้วกับพี่พรชัวร์เลยแต่รับรองเลย85 เซนในมาตรฐาน
พี่ว่าได้ อันที่อาจารย์สั่ง
ใช่แล้วค่ะจัวอ่ะอย่างนั้นเลื่อนเข้าไปจนฝ่า
ขากว้างเหมือนกัน
ปลายเท้าอ่ะ
ขากว้างเหมือนกัน
จะแตะพื้นจะแตะบอล งอถูกต้องค่ะเข่างอด้วยค่ะอย่างนั้นเลยค่ะจัวเยี่ยมมากเห็นไหมคะ
เลย
เข่าต้องถึงอก
โอ้ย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 เอาใหม่เอาใหม่แล้ว
เข่าถึงอกเข่าถึงอกเข่าถึงอก